โหลท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้หรือยัง
No, no.
เอาคือว่าโนจังสันนะเป็นหยัง
ABCD.
โอ้ยท่องใส่ ABC พ่อกับแม่ยังบ่หัดให้มึงสอนกันกอไก่ถึงฮอนกฮูกติเดี๋ยวนี้
Okay, bye.
เอาที่มาบายจังไหนเอา อยู่พี่โอ้ยกูเบื่อหลานกูเด้อยู่เมืองนอกบอกกันกับบ่รู้เรื่องบัดนี้ห้าขวบเงย
ABCD.
Beep pop, su su su.
No, no.
Yum yum yum. What do you want?
ABCD.
Okay. A B C D E F G.
Okay, bye.
What?
โอ้อีหล่าเว้าไทยได้บ่
No, no.
อันเว้า ABC ได้บ่
ABCD.
ป๊าดคือเก่งแท้ไปหาได้บ่โอเคบ่
Okay, bye.
เอ้าบ่ทันได้บอกทางอยู่ฟ้าวว่างคัก
งานที่ครูสั่งไปเสร็จหรือยังลูก
No, no.
อ่ะ มันโน่เลยล่ะคะ
ABCD.
ครูสอนภาษาไทยไม่ใช่ภาษาอังกฤษค่ะ ฮัลโหล
Okay, bye.
อ่ะ มาบงมาบายอะไรล่ะคะ
ABCD.
อะไรกันครับเนี่ย ศูนย์ค่ะ ศูนย์
ฮัลโหลอีหล่ากินข้าวแล้วบ่ลูก
No, no.
มื้อนี้พ่อสอนหยัง
ABCD.
แม่นบ่มื้อนี้พ่อพาผู้สาวมาบ้านบ่นี่
Okay.
เดี๋ยวให้แม่ถามก่อน
ฮัลโหลอีหลาเลิกเรียนแล้วไป
No, no.
เอ้า คุณครูเพิ่นสอนหยังแหน่มื้อนี้
ABCD.
เอ้า จ้าง20,000สอน ABC นี่บ่เดี๋ยวพ่อไปรับ
Okay, bye.
โอเค บาย
ฮัลโหล เงินที่ยืมไว้เมื่อไหรจะคืน
No, no.
อ้าว มันโน่อะไรล่ะ
ABCD.
อ้าว อย่ามาเข้าผิดเรื่อง ABC อะไร
Okay, bye.
อ้าว คุยยังไม่จบเลยวางสายแล้ว
ABCD.
โอ้ยโมโห วึงวันนี้เลขสิออกตัวใด
No, no.
No, no จังใดถามว่าเลขสิออกตัวใดแหม
ABCD.
เอาเลขยังจังสิมาเป็นบ้าออก ABCD บะนี่โอ้ย
Okay, bye.
เอาอยู่ดีๆก็ว่างมานี่ยังบ่รู้อยู่ว่าเลขสิออกอีหยัง ABCD ว่าซั่นโอ้ย
เอาผัวไปเผา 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 เอาจะสิฟังเพลงหยัง
ABCD.
อ๋อ A B C D E F G
Okay, bye.
เอาบ่ทันได้จบอยู่คือบายเร็วแท้
ABCD.
ก็นั่นล่ะบ่ทันได้จบอยู่แหม
เจ้าจำข่อยได้อยู่บ่
No, no.
บ่ที่เคยเรียน ABC นำกันนั่นนะ
ABCD.
เออแม่นแม่นแม่นคิดฮอดเพราะว่าอั่นสิยืมเงิน
Okay, bye.